การปฏิบัติตัวสำหรับผู้ป่วยที่ใส่สายระบายทรวงอก ที่เข้ารับการรักษาที่หอผู้ป่วย ศัลยกรรมหัวใจและทรวงอก โรงพยาบาลขอนแก่น ค่ะ หัวข้อที่จะนำเสนอนะคะ มี ห้า หัวข้อดังนี้ค่ะ หนึ่ง ความหมายของการใส่สายระบายทรวงอก สอง การเตรียมตัวเพื่อใส่สายระบายทรวงอก สาม การดูแลตนเองหลังการใส่สายระบายทรวงอก สี่ การดูแลตนเองหลังถอดสายระบายทรวงอก ห้า การฝึกการหายใจโดยการใช้อุปกรณ์การบริหารปอด การใส่สายระบายทรวงอกหมายถึง การใส่สายยางเข้าไปในช่องเยื่อหุ้มปอด เพื่อระบายลม น้ำหนอง หรือเลือด ข้อบ่งชี้ในการใส่สายระบายทรวงอก ในผู้ป่วยที่มีเลือดในปอด มีลมในปอด มีทั้งลมและเลือดในปอด มีน้ำเหลืองในปอด มีหนองในปอด และผู้ป่วยหลังการผ่าตัดปอดหรือหัวใจ การปฏิบัติตัวเพื่อเตรียมตัวในการใส่สายระบายทรวงอก หนึ่ง ผู้ป่วยงดน้ำและอาหารก่อนทำการใส่สายระบายทรวงอก สอง จัดท่านอนนอนหงายยกแขนข้างที่จะใส่เหนือศีรษะ ในกรณีที่ผู้ป่วยได้รับการบาดเจ็บบริเวณแขน หรือไหปลาร้าหัก หรือสามารถใช้วิธีการกางแขนออกได้ สาม ผู้ป่วยควรหยุดการเคลื่อนไหวขณะใส่อุปกรณ์ การปฏิบัติตัวหลังการใส่สายระบายทรวงอก หนึ่ง หากมีอาการเหนื่อยแน่นหน้าอก หรือเจ็บเวลาหายใจ ควรรีบแจ้งพยาบาลทันที สอง ฝึกการหายใจเข้าอย่างเต็มที่ช้าๆ และหายใจออกยาวๆ ทุก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง จะช่วยให้ปอดขยายตัว และช่วยในการระบายลมหรือเลือดในเยื่อหุ้มปอดได้ดีขึ้น สาม ดูแลแผลไม่ให้เปียกน้ำ สังเกตบริเวณแผลหากมีเลือดซึม ให้รีบแจ้งพยาบาลทันที สี่ ระวังไม่ให้สายของท่อระบายทรวงอกถูกทับหรือหักพับงอ ห้า ระวังไม่ให้ขวดแตกเอียงล้ม ถ้าขวดแตกควรรีบแจ้งพยาบาลทันที การดูแลตนเองหลังการถอดสายระบายทรวงอก หนึ่ง จัดท่านอนนอนหงายหรือศีรษะสูง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการหายใจ สอง ขณะถอดสายระบาย ให้ผู้ป่วยกลั้นหายใจไว้ขณะดึงสายระบายออก สาม อาการผิดปกติ เช่น แน่นอึดอัด หายใจลำบาก รู้สึกหายใจไม่อิ่ม ให้รีบแจ้งพยาบาลทันที สี่ อธิบายเกี่ยวกับการดูแลแผลป้องกันแผลอักเสบติดเชื้อ เช่น ห้ามแกะเกาแผล ห้ามแผลโดนน้ำ เป็นต้น ประโยชน์ในการใช้อุปกรณ์การบริหารปอด หนึ่ง กระตุ้นให้ปอดขยายตัวมากขึ้น สอง ป้องกันปอดแฟบ สาม ป้องกันปอดอักเสบ สี่ เพิ่มการระบายอากาศในปอด ห้า ทำให้เสมหะถูกขับออกมาได้ง่าย วิธีการใช้งานอุปกรณ์การบริหารปอด หนึ่ง ผู้ป่วยลุกนั่งหรือไขหัวเตียงให้สูงขึ้น ถืออุปกรณ์บริหารปอดตั้งไว้และอมคาบไว้ ปิดริมฝีปากให้สนิท ข้อแม้คือในกรณีแพทย์ไม่อนุญาตให้ลุกนั่ง หรือบางรายที่ได้รับการบาดเจ็บที่กระดูกสันหลัง สามารถนอนดูดได้ สอง หายใจเข้าออกปกติเพื่อให้คุ้นเคยกับเครื่อง ก่อนจากนั้นจะดูดช้าๆและลึกๆ อย่างน้อย ห้า วินาที แล้วจึงปล่อยลมหายใจออก พัก สองถึงสาม วินาที จึงเริ่มทำการดูดใหม่ สาม การฝึกการบริหารการหายใจ ห้าถึงสิบ ครั้งต่อชั่วโมง ในช่วงเวลาที่ว่าง พยายามให้ผู้ป่วยดูดอย่างน้อยวันละ หนึ่งร้อย ครั้ง จะสามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของปอดได้ดีมากขึ้น สี่ หลังการบริหารการหายใจครบ สิบ ครั้ง แล้วควรฝึกการไออย่างมีประสิทธิภาพ ในกรณีผู้ป่วยหลังการผ่าตัดต้องการขับเสมหะ แนะนำให้นำหมอนมากดบริเวณแผลไว้ก่อน ทำการไอขับเสมหะ